ดร.ธนันท์รัฐ เจริญเธียร ประธานโครงการปฏิบัติการพิเศษ ตามแนวศาสตร์แห่งพระราชา อนันตลักษณ์มงคลแผ่นดิน ครั้งหนึ่งในชีวิต และ ซี อี โอ โครงการกระท่อมฟาร์มมิ่งไทย พร้อมคณะบริหารของโครงการ ได้เปิดเผยในประเด็นโมเดลการส่งออกใบกระท่อมอบแห้ง สู่ตลาดในประเทศยุโรป ในแถบเอเชียบางประเทศ เป็นที่พึงพอใจเหนือความคาดหมาย ซึ่งขณะนี้ได้จัดเตรียมกระท่อมบดละเอียดชนิดแปรรูปส่งออกขายยังประเทศยุโรปและเอเชีย โดยจะเริ่มส่งออกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอน โดยทาง ดร.ธนันท์รัฐ ซี อี โอ ขอเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกระท่อมทุกภูมิภาค ที่มีอายุต้นการปลูกมาแล้ว สามถึงสามสิบ ปีขึ้นไป ให้นำส่งมาขายได้ โดยรับซื้อไม่อั้น เกษตรกรมีเท่าไหร่ ดร.บอกว่ารับซื้อหมด โครงการกระท่อมฟาร์มมิ่งไทยสู่ตลาดโลก โครงการนี้ไม่มีปิดกั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสายตรงได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ โอกาสของพี่น้องเกษตรกรมาถึงแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะทีมงานสื่อสารมวลชนคนไทยใจรักแผ่นดินเราลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บริเวณสวนกระท่อมนะคะ
แต่ถ้าว่าเก็บ เราต้นหมาจะเก็บไว้ประมาณ
อีกพื้นที่หนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ สวยงามค่ะ ต้นสูงค่ะ นี่มีอายุประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบห้าปีนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ก็เพียงพอนะคะ เพียงพอสำหรับที่เราจะส่งต่อไปยังต่างประเทศนะคะน่ารักมาก ขอขอได้อบอุ่นเลยนะคะ ให้สมเป็นกระท่อมมหามงคลต้นนี้ต้นอายุ
สามสิบห้าปี
สามสิบปี สามสิบห้าปี
ใช่ค่ะที่ดรดูมาโอบกันว่ากี่คนโอบ
สองคนโอบก็เกือบไม่มิดนะคะ
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากจริงๆ เยี่ยมมาก
เยี่ยม
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วลิศลา ทินนา นิว หนึ่งร้อยแปด รายงาน
ภูมิสถิต มั่นกลางใจ ไทยทั้งชาติ ทุกทวยราชภูวนาถ ช่วยรักษา น้ำพระทัยไหลล้นท้นธารา บำรุงศาสตร์พระราชาด้วยอาทร ยี่สิบแปด กรกฎาคม ประนมกราบ สำนึกทราบซึ้งประชาเทิดอดิศร ประนมกรน้อมศิระถวายพระพร เลิศสุนทรพระประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ธนันท์รัฐ เจริญเธียร คณะผู้บริหารสมาคมคนไทยใจรักแผ่นดิน